อืม เดี๋ยวผมจะมารีวิวหูฟัง TMA สอง Studio Wireless ตัวนี้นะของ AIAIAI ซึ่งยุคเนี้ยเห็นเขาใช้กันเยอะ แล้วผมก็แบบสังเกตว่า เอ๊ะทำไมเป็นหูฟัง wireless แต่สามารถเล่นดีเจกันได้ หรือเห็นบางสตูดิโอเนี่ยใช้ตัวเนี้ยอัดหรือว่าทำเพลงได้ พอไปศึกษามาก็เลยทราบเลยว่าตัวเนี้ยมันมีค่า latency ต่ำมาก เห็นเขาว่าหูฟังตัวเนี้ยผลิตมาจากฝั่งสแกนดิเนเวียนหรือประเทศเดนมาร์กนะ เดี๋ยวลองมาดูกัน จะเป็นยังไง ดูดิ โน้ตแทบเกือบจะตรง นี่ขนาดไม่ได้กด quantize นะ เอาเรื่องเอาเรื่อง สวย โอเค จริงๆก็ไม่ได้คาดหวังอะไรนะ ขอแค่อัดให้มันตรง norm หรือว่าพกพาไปไหนได้แบบสะดวกสะดวกอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วอ่ะเขาทำหูฟังรุ่นเนี่ยฟังดีมากเลย